โอ้ โหติดโอ้ติดมืออีกอ่ะ นี่ตัวนี้เป็นของรุ่นไหนกันนะครับแม็กสีบรอนซ์เงิน 17 นิ้วยาง 25565 ไปเดี๋ยวไปดูกันครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่เราแกะตัวปิดล้อเขาออกเมื่อกี้นะครับคันนี้ก็ชื่อเต็มๆของเขาก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด LDA สีที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวสีบรอนซ์เงินนั่นเองเดี๋ยวไปไต่ให้ดูมุมกว้างกันนิดนึง นี่ก็จะแบบนี้หล่อๆแบบนี้เลยไฟหน้านะครับไม่ได้เปิดโชว์นะเพราะว่า มันหันหน้าไปบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับเดี๋ยวเขาจะด่าเอารุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ multifunction นะครับตอนกลางวันเป็นไฟ daylight นะครับตอนกลางคืนก็จะ drop แสงลงเพื่อเป็นไฟหรี่นั่นเองแล้วก็นะครับเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินเขาก็จะทำหน้าที่ตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ไฟตัดหมอกนะครับรุ่นนี้ก็มีมาให้เป็นไฟตัดหมอกนะครับแบบฮาโลเจนกระจังหน้าใหม่นะครับหลายๆท่านก็อาจจะเคยได้ยินแล้วว่ามาพร้อมกับการออกแบบดีไซน์แบบ Air Curtain มันเป็นยังไง Air Curtain นะครับก็หลักๆที่พี่ต่ายไปจับใจความมานะครับ ช่องต่างๆนะครับมันสามารถทำให้อากาศ วิ่งผ่านได้นะครับโดยที่ไม่ต้องปะทะลมคือลมมาปุ๊บก็ทะลุออกทะลุออกนะครับข้อดีก็คือ ไประบายความร้อนนะครับให้กับเจ้าตัวดิสเบรกด้านหน้าแล้วก็ตัวตะแกรงรังผึ้งนะครับมันก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นนะครับช่องรับอากาศใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้น มันจึงสามารถให้ลมเข้าไประบายความร้อนนะครับของพวกหม้อน้ำแล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์กระจังหน้าใหม่นะครับของปี 2024 เนี่ยก็มาพร้อมกับตัวหนังสือ Isuzu การออกแบบนะครับเขี้ยวลบออกไปนะครับให้เหลือแต่ร่องรอยของเขี้ยวมันจึงทำให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะฝากระโปรงนะครับดีไซน์ใหม่นะครับก็จะมีลายที่ช่วยส่งผลต่อหลักอากาศพลศาสตร์นะครับก็จะ4เส้นด้วยกันฝากระโปรงเสาอากาศลืมใส่เสาอากาศยังเป็นเสาอากาศมาตรฐานเดิมนะครับส่วนเจ้าราคาเนี่ยนะครับโอ้เมื่อกี้แอบเคาะเครื่องคิดเลขดูแล้วมาพร้อมกับกระจังหน้าลายใหม่นะครับตัวแม็กจะเป็นแม็กเดิมนะครับราคาเนี่ยไม่เดิมนะราคารุ่นนี้จะอยู่ที่ 765,000 บาทโอ้ ตัว LDA ปรับขึ้น 25,000 ตัวเดิม 740,000 บาท ลายล้อแม็กซ์ที่ให้มานะครับก็ต้องบอกว่าเขาถ่ายทอด DNA ความสปอร์ตจากปี 2023 สู่ 2024 ได้แบบสวยสดและก็งดงามมากๆเลยลายแม็กของเขานะครับออกแบบให้ดูบึกบึนเข้มแข็งและทรงพลัง ส่วนยางนะครับให้แก้มยางที่หนามามากๆเลยนะครับก็จะอยู่ที่ 255 หน้ายางนะโอ้หน้ายางกว้าง แล้วก็แก้มยาง 65 แล้วขนาดของล้อแม็กเป็นขนาด 17 ดิสเบรกระบายความร้อนดิสเบรกนะครับช่วยให้การระบายความร้อนได้ดีแล้วก็หยุดรถได้ไวนั่นเองคาลิปเปอร์ขนาดใหญ่นะครับเวลาที่กำเจ้าตัวจานเบรกเนี่ยมันมีพลังมากจึงทำให้เจ้าตัว LDA คันนี้หยุดได้ในระยะสั้นนั่นเอง แล้วก็การสะเทือนนะครับเราไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยก็เป็นรถกระบะรถปิกอัพเนี่ยมันจะแข็งมันจะกระด้างนะครับตรงนี้เขาก็จะมาพร้อมกับอิสระปีกนก 2 ชั้นนะครับเสริมด้วยคอยสปริงแล้วก็จะมีตัวโช้คอัพแก๊สให้ด้วยนะครับช่วยเพิ่มความนุ่มความเนิบตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหล็กกันโคลงนะในเมื่อมีเหล็กกันโคลงมาให้ด้วย แล้วก็ฐานล้อที่กว้างและก็ยาวด้วยจึงทำให้คันนี้มีการยึดเกาะถนนและทรงตัวเป็นเยี่ยมเลยทีเดียวบันไดข้างนะครับ 2023 มีมาให้ 2024 ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED แล้วตรงไหนที่เขาเปลี่ยนอีกนะครับ ไฟท้ายอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูก็ได้ เจ้าตัวไฟท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับของปี 2023 เขาก็จะเป็นแบบนี้ 2 ชั้น ถูกไหมแต่ว่า 2024 นะครับกินขาดเลยเพราะว่าเขามี 3 ชั้น หลายๆท่านถามมานะครับว่ามันสามารถเปลี่ยนใส่กันได้หรือไม่นะครับระหว่าง 2023 กับ 2024 อันนี้ของพี่ต่ายไปดูพอดีเซลล์ต้นเขาถ่ายให้ดูนะครับเขาลองให้ดูแล้วสามารถเปลี่ยนกันได้นะครับไฟท้ายแต่ไฟหน้าไม่ได้นะไฟหน้าดูแล้วมันไม่สามารถเข้ากันได้เลยส่วนไฟท้ายสามารถเปลี่ยนกันได้นะครับระหว่าง 2023 แล้วก็ 2024 นี่ไฟท้าย 3 ชั้นกันชนท้ายนะครับตัวนี้ก็เป็นชุด built-in ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของเจ้าตัวชุดฝาท้ายก็ใหม่เหมือนกันนะแต่ว่าที่หายไปเนี่ยมันจะเป็นตัว DDI ที่หายไปนะครับก็แต่ก่อนใช่ไหมถ้าไม่มี Z ตัว M ตัว ZP อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เขาก็จะมีคำว่า DDI เนาะแต่ว่าตอนนี้คือไม่มีก็คือโล่งเลยฝาท้ายนะครับออกแบบใหม่ สวยงามนะครับแล้วก็เปิดง่ายแล้วก็กระบะท้ายของเขาจะเป็นกระบะท้ายขึ้นรูปชิ้นเดียวขนาดใหญ่นะครับก็ถือว่าใครที่จะเอาเจ้าคันนี้ไป ขนของนะครับไปค้าไปขายเนี่ยก็ขนน้อยเที่ยวลงนะครับทำให้ใช้น้ำมันน้อยลงก็ประหยัดและทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปดูภายในของเขานะครับว่ามันออกแบบได้สวยงามขนาดไหนแล้วก็พาไปดูเครื่องยนต์ด้วย ไปก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาทุกๆท่านเข้าไปดูภายในกันนะครับวันนี้ก็รีวิวด้วยความสุภาพนะครับไม่แสดงอาการระริกระรีเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าเรามายืมสถานที่ของ ที่อื่นเขาถ่ายทำนะครับเป็นอีซูซุคิงยนต์ด้วยกันนี่แหละนะก็แผงประตูนะครับเปิดได้กว้างนะครับแล้วก็เป็นสีดำทั้งหมดเลยส่วนบริเวณตัว Space Cab นะครับก็ออกแบบให้มีความกว้างเช่นเดียวกันในขณะที่เรายังไม่ได้ใส่ตัวเบาะแคปนะครับเปิดตรงนี้ก็จะเป็นชุดแม่แรงนะครับเครื่องมือถอดยางอะไหล่แล้วก็ ถ้าเป็นตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเลยนะครับก็หาซื้อซับบอกมาแปลงใส่ได้ LDA ไม่มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้ด้านท้ายนะครับด้านหลังไม่มีให้นะกว้างแล้วก็ผ้าบุหลังคาก็ยังเป็นสีเทาอยู่นะครับนี่ลำโพง surround sound มีให้ทั้งหมด2ตัวนะครับชุด LDA ลูกค้าถามมาว่านะครับมีลำโพงทั้งหมดกี่ตัวครับพี่ต่ายก็มีทั้งหมด6ตัวนะครับ LDA ทั้ง cab ทั้ง4ประตู อันนี้แผงด้านข้างประตูของเขานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเน้นสีดำเน้นความเป็นสปอร์ตแล้วก็ในปี 2024 เนี่ยเขามาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะผ้าใหม่เบาะผ้าพรีเมียมนะครับลวดลายใหม่ดูสปอร์ตมากขึ้นทันสมัยมากขึ้นในขณะเดียวกันนะครับความแข็งแรงทนทานนะครับอายุการใช้งานยาวนานแล้วก็ นั่งสะดวกสบายก็ยังเหมือนเดิมนะLDA ไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะเวลาที่เราล็อกรถหรือปลดประตู ล็อกรถ ปลดล็อกประตูรถเนี่ยก็สะดวกสบายก็ใช้แค่กุญแจรีโมทเอาแล้วกันนะครับพวงมาลัย การออกแบบนะครับก็จะเป็นชุด มิอุระดีไซน์เช่นเดียวกันนะครับการออกแบบภายในทั้งหมดเลยของปี 2024 นี่ อันนี้พี่ออยก็บอกอะไรเป็น diamond อะไรสักอย่างอ่ะ <laughs> เราลืมเดี๋ยวไปถามกันใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับพวงมาลัยของเขาก็ออกแบบใหม่นะครับตรงที่กดแต่ออกแบบให้มีความทันสมัยมากขึ้นสังเกตดูนี่ไหมตัวเดิมนะครับเขาก็จะนูนขึ้นมาเต็มตัวนี้เขาก็ยุบลงไปแล้วก็มีลวดลาย นะครับเวลาเราจับนี่ก็จะรู้สึกได้นะครับตัวพวงมาลัยเองเนี่ยเป็นแบบ multifunction ยูรีเทนนะปรับได้4ทิศทางนะครับเอาขึ้นเอาลงเอาเข้าเอาออกเนาะนี่ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยตัวมาตรวัดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ MID เป็นแบบมาตรฐานนะครับทุกคนจะไม่ใช่แบบ Super Vision เหมือนตัวเกรด Z นะ คอนโซลนะครับหรูหราล้ำสมัยนะครับก็สมกับที่เป็นตัว LDA จริงๆนะ หน้าจอใหม่นะครับตัวนี้หน้าจอกลาง 8 นิ้วนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเดี๋ยวถ่ายที่รถทดสอบให้ดูนะครับเพราะว่าจะต้องแกะตัวนี้ออกด้วยทัชสกรีนนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงสามารถทำจากปุ่มได้เช่นเดียวกัน ที่หัวร้านหาไม่เจอนะครับว่าตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่ Type C ตรงไหนตั้งแต่รุ่น S นะครับเฮ้ยคันนี้มันไม่ใช่ LDA แล้วมันเป็นตัว L นะตัว L ตัว L ขอโทษทีเป็น L นะครับตัว L นะ อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็แอร์ของเขาเนาะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับก็ได้แก่บริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับอันนี้ให้ดูแพ็คคู่เลยสามารถใส่ของใส่อะไรก็ได้นะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ปิดคืนส่วนตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้หลายๆท่านถามมามันเป็นอะไรตัวนี้ใช้สำหรับปิดถุงลมนิรภัยฝั่งของผู้โดยสารนะครับในกรณีที่เราใส่คาร์ซีทของเด็กอ่ะ ในคู่มือการใช้เขาจะมีบอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์นะครับก็ยังเป็นเครื่องยนต์ที่ มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศไทยและของโลกกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ 1,900 ซีซีตัวนี้นะครับพละกำลังของเขาเนี่ยเขาให้แรงม้าสูงสุดถึง 150 แรงม้ากันเลยทีเดียว ส่วนแรงบิดนะครับอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร มีเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่เห็นไหมโอ้เขาเรียกว่ารองรับ boost ที่มันหนักๆได้นี่ เพราะฉะนั้นท่ออินเตอร์ต้องเป็นสีส้มนะครับมันถึงจะซิ่ง การรับประกันเครื่องยนต์นะครับก็อยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรหรือ 3 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับเราลูกค้าทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนใครอยากได้รูปนะครับเดี๋ยวไปถ่ายเอาขึ้นเพจให้สวัสดีครับ